สวัสดีครับ ผมไทม์นะครับนเรศเสวการนะครับ ก็เป็นผู้ออกแบบการ์ดนะครับ วันนี้ก็เอ่อเราจะมาเรียนรู้จักแล้วก็ อ่าพูดถึงวิธีการใช้การ์ด Check In นะครับ จริงๆอาจจะพูดถึงการ์ด Check In ก่อนนะครับ ก็เอ่ออันดับแรกก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็เอ่อจริงๆการ์ดเซตนี้ก็ทำน่าจะรอบนี้จะเกือบ ห้าร้อย ชุดแล้วนะครับ รวมๆกับรอบก่อนๆนี่ก็รอบพิมพ์ครั้งที่ สาม แล้วนะครับ ของปัจจุบันนะฮะสำหรับคลิปปัจจุบัน ก็ปัจจุบันนี้นะครับก็เอ่อการ์ด Check In นะครับความหมายของคำว่า Check In ในที่นี้ คือ การเหมือนกับเราไปโรงแรมใดโรงแรมหนึ่ง แล้วเราเปิดประตูแล้วเราก็บอกว่าเอ่อ knock knock เอ่อเราเป็นการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ และบอกจุดประสงค์ว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะครับคอนเซปต์ในการออกแบบการ์ด Check In ของผมในตอนแรกเนี่ยคือการที่ผมตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันทำยังไงนะที่ทำให้เราสามารถที่จะทำความรู้จักกันได้เบื้องต้นเลย โดยที่เอ่อมันจะมีเป้าหมายหลักๆเนี่ยอยู่ สอง อันครับ เป้าหมายอันดับแรกเนี่ยคือ อันดับแรกคือการ Check In นะครับเราเนี่ยทำความรู้จักกับผู้เรียนนะเราอาจจะเดี๋ยวผมจะพูดถึงสัก สามถึงห้า วิธีนะครับในการที่ใช้การ Check In นะแต่ว่าววิธีการที่เราจะทำความรู้จักผู้เรียนเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะบางทีอาจจะให้แนะนำชื่อแนะนำตัวเองแนะนำอะไรต่างๆ ซึ่งแล้วแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่าเออทำยังไงนะที่เราจะได้เอ่อไม่ต้องมานั่งคิดในทุกๆ ครั้งนะครับ ซึ่งการ์ด Check In เนี่ยเป้าหมายของผมนี่คือเซ็กเซ็ก <laughs> เช็คสภาวะปัจจุบันหนูว่าตกลาว เช็คสภาวะปัจจุบันนะฮะ เอ่อความเป็นปัจจุบันเนี่ยคืออะไรความเป็นปัจจุบันหมายความว่าความรู้สึกณปัจจุบันมุมมองณปัจจุบัน perception หรือว่าเอ่อทัศนคติของตัวเองณปัจจุบันนะครับเป็นยังไงนะครับต่อเรื่องตัวต่อความเป็นตัวเองดังนั้นคอนเซปต์ของการ์ดเซตนี้นะครับก็จะเป็นเน้นกลับมาที่อ่าตัวเองเป็นหลักมันจะเป็นการแชร์เกี่ยวกับความเป็นตัวเองเป็นหลักเลยโดยที่จะไม่ได้เอ่อเน้นการ ให้ หลักๆผมจะไม่ได้เน้นการออกตีความเช่นจะไม่เน้นเอ่อไปที่ความคิดในเชิงตรรกะมากแต่จะเป็นเน้นความคิดในการกลับมาใคร่ครวญตัวเองสองอันนี้ต่างกันยังไงความคิดในเชิงตรรกะเนี่ยครับมันจะเป็นความคิดในเชิงที่ทำยังไงให้เขา คิดวิเคราะห์เรื่องนี้เช่นวิเคราะห์เรื่องความเป็นผู้นำซิในมุมมองของเขาวิเคราะห์เรื่องเอ่อเอ่อการเมืองตอนนี้เป็นยังไงซึ่งมันก็สามารถใช้เป็นคำถาม Check In ได้เหมือนกันนะครับถ้ามันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา แต่ว่าการ Check In นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบซึ่ง เอ่อผมก็จะอ่าออกแบบมาเป็นในกราฟการ์ดเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันเอ่อง่ายแล้วก็ใช้ได้หลากหลายรูปแบบเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบแรกๆกันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันสามารถใช้แบบไหนได้บ้างถ้าสังเกต การ์ดนี้นะฮะการ์ดนี้ผมเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยใบ ก็คำถามของมันอ่ะยกยกตัวอย่างเลยเช่นความรู้สึกของคุณในตอนนี้เปรียบเหมือนทะเลแบบไหนอ่าคุณคิดว่าเครื่องดื่มชนิดใดบ่งบอกความเป็นคุณมากที่สุดเพราะอะไร เอ่อที่ คำถามของผมเนี่ยอีกอันหนึ่งที่จะใช้มากๆคือคำว่าอุปมาอุปไมยอุปมาอุปไมยหมายความว่าอะไรอุปมาอุปไมยมันคือการเทียบเคียงสิ่งสิ่งนั้นซึ่งทำไมต้องใช้อุปมาอุปไมยบางครั้งในแต่ละครั้งของเราอะเราไม่สามารถที่จะพูดถึงอ่ะเช่นอะไรที่มันเป็นนามธรรมเกี่ยวกับความเป็นเราความเป็นความอารมณ์ความรู้สึกของเราบางทีพอพูดออกมาตรงๆมันอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวเพราะมันมีหลายเฉดเนาะเช่นโกรธอาจจะมีความหงุดหงิดความ เอ่องอนเคืองนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าการอุปมาอุปไมยเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอุปมาอุปไมยหรือเทียบเคียงความรู้สึกของตัวเองกับอ่าสิ่งที่เราให้เขาเทียบเคียงในในการนี้ได้นะครับโดยที่โอ้ตอนนี้ก็มีหลายๆคนเอาไปใช้แล้วค่อนข้างหลากหลายเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เอ่อมันมีวิธีการใช้แบบไหนบ้างซึ่งแน่นอนว่าเอ่อ อย่างเหมือนยกตัวอย่างตรงนี้นะฮะก็อันดับแรกที่เราจะมาดูกันว่าวิธีการแรกที่เราใช้ในการ Check In มีอะไรบ้างนี่เป็นอันดับที่ห้าแล้วขอยกอันดับแรกเลยอันดับแรกเลยเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่าการแชร์ในแต่ละครั้งเนี่ยครับเราไม่จำเป็นจะต้องเอ่อเราไม่จำเป็นจะต้อง แชร์ทุกคำถามคำถามก็ได้คือในนี้เราอาจจะเลือกมาแค่หนึ่งหัวข้อครับแล้วเราก็สามารถที่จะขึ้นกระดานหรือว่าจับมาหนึ่งหัวข้อให้เขาเป็นเราเป็นเราเลือกเองเราเลือกที่เหมาะกับเนื้อหาของเรานะครับอยากจะแบบนี้ครับว่าเวลาเราขึ้นเวลาเราทำการ check out Check In เนี่ยข้อดีของข้ออยากจะให้แนะนำคือว่าเราควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเราควรที่จะ เขียนขึ้นกระดานหรือเอาขึ้น จอเลยเพราะว่าในระหว่างที่คุยไปเนี่ยบางทีมันลืมเนาะ ซึ่งอันเนี้ยครับเลือกตามหัวข้อยกที่ผมบอกว่ายกเลิกตามหัวข้อยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติวันนี้ผมสอนเรื่องผู้นำสี่ทิศสมมติผมสอนเรื่องผู้นำสี่ทิศสิ่งหนึ่งที่ผมจะเอ่อเลือกให้เขาแชร์ผมจะเลือกให้เขาแชร์ว่าเช่นผมอาจจะเลือกไพ่ที่บอกว่าถ้าคุณคิดคุณคิดว่าเนี่ยไพ่ไพ่ไพ่อันนี้เนาะคุณบอกว่า คุณบอกว่าเขาบอกว่า คุณคิดว่าคุณเป็นเครื่องดื่มชนิดไหนที่บ่งบอกคุณเป็นมากที่สุดคืออะไรเนื้อหาอะไรก็ได้คำถามอะไรก็ได้ที่เขาจะแชร์เกี่ยวกับ character หรือเกี่ยวกับความเป็นเขาในมุมมองของตัวเองเช่นถ้าผมจะสอนเรื่องผู้นำสี่ทิศที่มันพูดเกี่ยวกับ personal branding หรือการแบบการกลับมารู้จักตัวเองผ่านผู้นำสี่ทิศใช่ไหมเนื้อหาผมเป็นสิ่งนี้ผมอาจจะ Check In วันนี้ด้วยการที่บอกว่าถ้าตัวเองคือสัตว์อันนี้เป็นคลาสสิกเนาะถ้าสมมติตัวเองคือสัตว์คิดคุณคิดว่าคุณคือสัตว์ชนิดไหนเพราะอะไร character ไหนของสัตว์ชนิดนั้นที่บ่งบอกความเป็นคุณแบบนี้ก็ได้ซึ่งในนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ หรือสมมุติวันนี้ผมสอนเรื่องอ่า leadership ผมอาจจะให้เขาแชร์ว่าเอ่อ คุณคิดว่าคุณให้ในในที่นี้ถ้าการทำงานร่วมกันของคุณคือการเดินทางในนี้นะฮะ คุณคิดว่าคุณให้คุณค่า ในเรื่องอะไรเงี้ยในสำหรับการเดินทาง บางคนอาจจะให้คุณค่าเรื่องการตรงต่อเป้าหมาย บางคนอาจจะให้คุณค่าต่อเรื่องอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ผมมักนิยมเอาไปใช้ ซึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญมาก หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้อง Check In หลายข้อ ข้อเดียวแต่เป็นข้อที่สอดคล้องกับ เนื้อหาของเราที่จะสอนอ่าอันนี้เป็น keyword สำคัญนะ เป็นข้อที่เราไม่ได้แบบสักแต่ว่าทำแต่ว่าเป็นข้อที่เราให้ความสำคัญกับ การสอนของเราเนื้อหาของเราและในขณะเดียวกันเรา Check In เพื่อให้เขาแบบเปรยๆเรื่องนี้เป็นเหมือนกับเฉียดเฉียดนะครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเราจะสอนอะไรนะ อันนี้จะทำให้เนื้อหาของเรามันเนียนมากขึ้นเผลอๆตรงนี้อาจจะเป็นวัตถุดิบที่เหมาะกับการ Check In ของเราก็ได้นะครับ หรือเหมาะกับเนื้อหาของเราก็ได้อ่าอ่ะพออันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับในการ ใช้ การ์ดของผมแน่นอนนะใช้เป็นการ์ดใบเดียวก็ได้นะครับผม อ่ะคราวนี้มารูปแบบที่สองรูปแบบที่สองคืออะไร รูปแบบที่สองคือ Check In Walk Check In Walk คืออะไรฮะ Check In Walk คือเอ่อ Check In Walk คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อปกติเนี่ยการ Check In Walk จะเหมาะกับ คนจำนวนที่ค่อนข้างเยอะหรือเราต้องการการ movement อ่า Check In Walk คือการที่เดินให้ทุกคนเดินครับ เราอาจจะเลือกมาสัก หนึ่ง สอง สามคำถามหรือเราให้ทุกคนจับการ์ดหนึ่งใบเลยอ่าการ์ดคนละใบการ์ดคนละใบเสร็จอย่าให้ใครอย่าอย่าเพิ่งแชร์นะครับ อ่ะคำถามของตัวเอง สมมติผมได้คำถามว่าถ้าความสดชื่นสดใสของคุณคือดอกไม้ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นดอกไม้อะไร ผมอาจจะจับ จับอันนี้แล้วใช่ไหมผมก็จะเดินเดินให้ทุกคนเดินเคาะระฆังเป้งหรือให้สัญญาณเป่านกหวีดหรืออะไรก็ได้เนาะเสร็จแล้วผมบอกว่าถ้าหยุดอยู่ที่ใครจับคู่ครับ จับคู่เสร็จก็ให้แชร์ นะ Check In ว่าคือเดินไป เดิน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 ไปแล้วก็จับคู่แล้วก็แบ่งปันแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งเปลี่ยน พอพอจับคู่เสร็จแล้วก็บอกว่าอ่ะให้เวลาสมมติสองนาทีนะสองนาทีก่อนยังไม่ต้องให้เยอะนะ ยิ่งให้เยอะมันยิ่งรู้สึกว่าไม่รู้จะแชร์อะไรในช่วงแรก รอบแรก ๆ ให้หนึ่งนาทีครึ่งสองนาทีไปก่อนเสร็จแล้วอ่ะพอแชร์เสร็จเปลี่ยนคู่อีก เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนคู่ไปเปลี่ยนคู่ไปหรือแม้กระทั่งสามารถจับเป็นสามคนห้าคน หรือถ้าสมมติห้าคนเยอะเนี่ย เราก็สามารถอ่ะนั่งลงเลยครับ แล้วแชร์คำถามแต่ละคำตอบของตัวเอง อันนี้ก็จะทำให้ การการแชร์หรือการ Check In ของเรา มันมี movement มันไม่อยู่ไม่ไม่นั่งอยู่กับที่แล้วแชร์โอ้นี้ใช้เวลาฟังนาน อันเนี้ยเราจะได้ฟังแค่ สาม นาที ห้า นาทีเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนคู่ พอมันเปลี่ยนโมเมนตัมเนี่ยความเบื่อมันจะไม่ค่อยมีเลย มันจะรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้นเราจะไปเจอกับใครอ่าไม่ต้องแปลกใจว่าในช่วงแรกๆเขาจะเจาะเกาะกลุ่มของตัวเองก็ไม่เป็นไร ก็ลองให้เงื่อนไขเช่น ให้ผู้ชายคู่ผู้หญิง ให้ทีมนั้นคู่กับทีมนี้กันแล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้เนาะ จริงๆ Check In Walk ของผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลย เพราะรู้สึกว่ามันสร้างโมเมนตัมต่างๆนะครับ ซึ่งการ์ดผมมันมีร้อยกว่าใบ ถ้าไม่ต่ำกว่าร้อยคนเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ลองดู ถ้ามีคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกินร้อยใบทำไง ไม่ไม่ยากครับ ซื้อไปสองชุดเลยครับ แต่แยกดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำ <laughs> นะแล้วก็ซื้อไปสองชุดเลยครับ แล้วก็เขียนวงเล็บเขียนทำสัญลักษณ์อะไรบางอย่างก็ได้ให้ให้มันมีมากกว่าเดิม คือมันมันจะทำให้มันหลากหลายมากๆครับหนึ่งร้อยคำถามในพี่ๆเลือกสามารถเลือกอิสระได้เลยนะครับอ่ะต่อไปเป็นรูปแบบที่สามรูปแบบที่สามผมจะพูดไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวรูปแบบที่สามเนี่ยเป็นคล้ายๆ Check In Walk บวกกับเทคนิคบางเทคนิคเอ้ยไม่ใช่ที่ที่สามอ่ะที่สามหายไปแล้ว ที่หนึ่งสองอ้าวสามหายไม่เป็นไรขอเป็นรูปแบบรูปแบบที่สี่เลยแล้วกันเอ่อรูปแบบที่สี่ครับ รูปแบบที่สี่เนี่ยมันคือการเปลี่ยนไพ่เปลี่ยนการ์ดหมายความว่าอะไร เปลี่ยนการ์ดหมายความว่าเอ่อยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างผมอ่าผมได้การ์ดมาหนึ่งใบใช่ไหมครับผมได้การ์ดมาหนึ่งใบ แล้วผมก็บอกว่าถ้าอวัยวะในร่างกายของคุณคือคนคนหนึ่ง ส่วนไหนในร่างกายของคุณที่คุณต้องการจะพาไปหาหมอมากที่สุดนะตอนนี้ พอเราแชร์เสร็จใช่ไหมเพื่อนสมมติเพื่อนได้คำถามว่าเอ่อคุณคิดว่าเครื่องดื่มชนิดไหนบ่งบอกความเป็นคุณมากที่สุด สมมติเพื่อนได้คำถามนี้ไหมผมอาจจะตอบคำถามนี้ก่อนของตัวเองอ่าผมตอบคำถามนี้ของตัวเองนะ แล้วพอแชร์เสร็จเพื่อนก็ตอบของเพื่อนเสร็จ ผมเคาะระฆังเป้งก่อนที่จำเช็คอ่า Check In Walk ได้ไหมก่อนที่ทุกคนจะแยกจากกัน เราก็เราแค่ถือไปเดิมใช่ไหมแต่อันนี้ครับเราไม่เราไม่ต้องถือไปเดิมเราให้แลกสลับกันอ่ะเพื่อนก็จะได้ใบใหม่ของเพื่อน ซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆ พอมันเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆคนนี้โมเมนตัมมันเปลี่ยนเราจะไม่ตอบคำถามเดิม แบบที่สองมันยังเปลี่ยนแบบแบบคำถามเดิมนะฮะแต่ว่าแบบแบบที่สามแบบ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 ที่สามเนี่ย แบบที่สามทับสี่ก็แล้วกันเพราะว่าอันที่สามผมขึ้นเลขสลับนะฮะแบบที่สี่เนี่ยมันจะไม่เขาเรียกว่ามันจะมันจะดูมีความหลากหลาย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยได้คำถามใหม่ มันจะได้เกิดกระบวนการคิดใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ อันสุดท้ายแล้วกันอันดับที่ห้าอันดับที่ห้าเนี่ยคือการเลือกคำถามเองจำแบบที่หนึ่งได้ไหมแบบที่หนึ่งเนี่ย ผมอาจจะเราเราเลือกมาให้ใช่ไหมเราเลือกมาให้แล้วเราก็บอกว่าอ่าคุณคิดว่าคนนี้คุณคุณเป็นเครื่องดื่มชนิดใดแล้วเราก็แชร์กันรอบวงใช่ไหมคราวนี้เป็นคำถามที่พี่ถ้าสมมติมันอาจจะเหมาะสำหรับคนไม่เยอะครับ ถ้าคนเยอะผมจะค่อนข้างแนะนำให้ไปใช้รูปแบบ Check In Walk แต่ถ้าคนน้อยเนี่ยใช้แบบนี้เลยครับ เลิกถ้าประมาณสักเอาจริงๆนะถ้ามีเวลานะประมาณสิบห้าถึงยี่สิบคนเนี่ยครับหรือสามสิบคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อยนะแต่ว่าคำถามของผมอ่ะมันออกแบบมาให้ไม่ตอบยาวเข้าใจไหมมันมันอุปมาอุปไมยมันจะมีข้อจำกัดคือ มันจะความรู้สึกณตอนนั้นมุมมองณตอนนั้นอุปมาอุปไมยณตอนนั้น มันจะตอบได้ไม่ถึงหนึ่งถึงสองนาทีหรอกนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนแบบนี้ครับ เลือกเองคือให้เราเราวางไว้แบบนี้เลยฮะอันนี้ผมอาจจะวางผสมกับการ์ดอื่นๆไว้ด้วยนะ วางเสร็จแล้วให้เขาเลือกว่า เขาเรียกว่าอันดับที่ห้านี่ฮะ ให้เขาเลือกด้วยตัวเองเลยว่า เขาจะแชร์เรื่องอะไร ยกตัวอย่างที่เขาแชร์ไปนี้ใช่ไหมสมมติมีสามสิบคนเนี่ยเราจะฟังสามสิบคำพูด เราจะฟังสามสิบคน หรืออย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนเยอะ แต่ถ้ามันเป็นคนเยอะและค่ายของเรานานเรามีเวลาเนี่ย การรับฟังทุกคนมันก็เป็นการฝึก empathy อย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นการเลือกแบบที่แบบที่สี่กันแล้วกัน หรือในในในนั้นผมเขียนไว้ที่ห้านะเดี๋ยวผมไปแก้เลขให้นะครับ เราจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเราจะ ทำให้มัน ให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับคำถามมันหลากหลายมากขึ้น จริง ๆ อย่างที่ผมบอกครับการ์ดพวกนี้มันเป็นการ์ดคำถามคำถามที่ทำให้คนคนเกิดการรู้จักและสร้างความสัมพันธ์กันและกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ครั้งเดียวยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่ๆเป็นครูเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ครั้งเดียว เราอาจจะใช้ก่อนหนึ่งวันเนี่ยวันนี้เราอาจใช้หนึ่งคำถามพรุ่งนี้เราเปลี่ยน เราจะใช้เทคนิคไหนก็ได้สลับเทคนิคบ้าง แต่ว่า Check In มันคืออะไรที่มันเร็วๆ แต่ว่าชัดเจนว่าคุณคือใครคุณมาทำอะไรและคุณมองเรื่องนี้ยังไงนะครับ ก็การ Check In เนี่ยเอาไปใช้เนี่ยเปิดวงได้พูดคุยแม้กระทั่งนะ อย่างที่บอก Check In เนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำถามที่ลึกนะมันเป็นคำถาม basic อย่างที่ผมบอกโอ้โหมันคือแบบ ถ้าชีวิตของคุณคือยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้ของคุณกี่โมงแล้วอะไรเงี้ยถ้า ถ้าชีวิตเปรียบเสมือนการเดินขึ้นภูเขาสักลูก ตอนนี้คุณกำลังอยู่ส่วนไหน หรือกำลังเจออะไรกับบนภูเขาอยู่อะไรเงี้ยคือมันคือการทบทวนตัวเองครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าการ์ด Check In เป็นการ์ดที่เอ่อโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการ์ดเปิดประตูใจนะเปิดประตูใจ เปิดประตูที่ทำให้เราได้พูดคุยกัน มันไม่ได้พูดถึงเป้าหมาย มันไม่ได้สนใจว่าผู้นำคืออะไร มันไม่ได้สนใจว่าเอ่อคุณจะมองเรื่องนี้ยังไง แต่มันสนใจว่าคุณคือใคร ดังนั้นครับ การ์ด Check In ครับหน้าที่ของเขาคือสร้างความสัมพันธ์และเปิดประตูใจแน่นอน Check In คือเสร็จแล้วเราต้องมีกระบวนการต่อนะครับ ก็เป็นกระบวนการเล็กๆนะครับ จริงๆมันมีวิธีการใช้ก็หลากหลาย แต่ว่าที่จริงมันอย่างมันอาจจะต้องผ่านประสบการณ์ตรงบางอย่างที่ถูกออกแบบมาไว้ ก็ใครใช้เอาไปใช้ยังไงหรือรู้สึกว่าเอ่อมีบางคนเอาไปเขียน journal นะอ๋อ ที่สำคัญนะที่แนะแนะนำเลยนะแนะนำอีกอันนึงคือ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ในห้องเรียนก็ได้ ผมเนี่ยใช้ในเอ่อวงกินข้าว เวลาไปเจอเพื่อนนะพกไปด้วย แล้วก็เปิดไปแบบนี้ ก็คือสมมติเราวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมเอ่อปกติเราก็จะเล่นอูโน่อะไรกันใช่ไหมฮะหนึ่งหนึ่งร้อยใบนะฮะปกเราก็เปิดเสร็จเราก็แชร์แชร์เสร็จแล้วเราก็วางแล้วก็วนไปสมมติมีห้าคนตอนนั้นผมทำอันนี้คือ trick อีกอันหนึ่งคือ สมมติมีห้าคนเนี่ยเราก็สับสับสับครับสับสับสับแล้วก็วางวางเสร็จแล้วก็วางแชร์แชร์เสร็จแล้วก็วาง สมมติไอ้คนวางเสร็จอีกคนนึงก็ต่อคนที่สองก็อ่านอ่านเสร็จแล้วก็วางอ่านเสร็จแล้วก็วางอะไรเงี้ยครับ เออแม้ว่าครบแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะมันเหมือนกับมันมีอะไรให้เราพูดคุยกันเออแล้วมันทำให้เราเกิดการรู้จักกันมากขึ้น เออลองดูครับผมว่าพลังของ Check In เนี่ยค่อนข้างเออเยอะเลยล่ะนะครับแล้วก็มีหลายคนเอาไปเขียน reflection ด้วยใครเอาไปใช้ยังไง หรือเกิดอะไรขึ้นบ้างเอามาบอกเล่าให้กันฟังบ้างนะอยากอยากได้ยินมากๆครับตอนในฐานะคนออกแบบแล้วก็เออเออเห็นพลังของมันเอาไปใช้เห็นหลายๆคนเอาไปใช้แล้วมันรู้สึกง่ายขึ้น เป็นอีกกิจกรรมเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอาพกพกได้ง่ายติดตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ารอบนี้ผมออกแบบ กล่องแบบใหม่เลยนะ <laughs> มาให้โดยเฉพาะเพื่อความเข้มแข็งนะก็เอ่ออยากจะให้ใช้กันก็คำสำหรับผมวันนี้นะครับ ก็ฝากการ์ด Check In ไว้ด้วยนะครับ ใครที่จริงผมจะรู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่เอ่อสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณมากๆขึ้นอีกนิดนึงแล้วจะรู้สึกแบบ เอ่อมีความสุขมาก ๆ เวลาได้อ่านพี่ๆที่พี่ๆเอาไปใช้ หรือมามาขอคำปรึกษานะครับ ก็ยินดีมากๆ อีก trick อีกในการก่อนจบเพิ่งคิดได้ อ่านก่อนนะร้อยคำถามมีอะไรบ้าง อันไหนที่ไม่เหมาะกับ ไม่เหมาะกับหลักสูตรเราไม่เหมาะกับห้องเราไม่เหมาะกับคลาสเราดึงออกเลยครับ ไม่ต้องพยายามรักษาการ์ดไว้ การ์ดเนี่ยมันมีหน้าที่ใช้งาน ดังนั้นอันไหนไม่จำเป็นนะ มันไม่มีการ์ดดีไม่ดีหรอกมันมีแต่การ์ดที่จำเป็นแล้วมันจะเป็นคำถามไหนที่เรามองว่าไม่จำเป็นดึงออกเลยครับ ดึงออกเลยนะครับ เพราะว่าบางคลาสผม based on ห้องเรียนด้วยเนาะมันมันอาจจะทำให้หลายคนแบบเฮ้ยอะไรนะคำถามนี้อาจจะไม่ยากไปอย่างเงี้ยครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับสำหรับวันนี้การ Check In นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ไว้ประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ